คำเตือน ระวัง เกมนี้ประกอบไปด้วยประเพณีพื้นบ้านจีนดั้งเดิมมากมาย บางฉากอาจมีเรื่องราวแปลกๆ และทำให้ตื่นตระหนัก ซึ่งอาจสร้างความไม่สบายใจให้แก่ผู้เล่น เยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรเล่นภายใต้การดูแลของผู้ปกครอง แนะนำให้ผู้ที่เป็นโรคหัวใจ ป่วยทางจิต ความดันโลหิตสูง สตรีมีครรภ์ และผู้ที่ไวต่อการตื่นตระหนัก หวาดกลัวหรือตกใจง่าย ออกจากเกมทันที โปรดอ่านประกาศอย่างละเอียดและยืนยันก่อนเล่นเกม สวัสดีครับ ผม Jugggaduey นะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม วิวาห์ใบสั่งตาย ตอนนี้เป็นเกมบนสมาร์ทโฟนนะครับผม เกมแนวแก้ puzzle นะครับ บอกเลยว่าผมไม่ถนัดสุดๆนะฮะ แต่แฟนบอกว่าขอให้เล่น <laughs> นะครับผม โอเค ปริศนาเราไม่เน้นนะฮะ เราเน้นเนื้อเรื่องนะครับผม อะไรที่ข้ามได้ผมก็ข้ามไปนะครับผม โอเค เราเรามาเริ่มเกมกันเลยแล้วกันนะครับผม ไปกันเลย อุ้ย เสียงมาก่อนเลยนะ หนิงจือฟู่ครับ ลองนึกดูแล้ว การรู้จักกันของผมกับโมชินั้น น่าสนใจจริงๆ ตอนที่พ่อแม่ของผมขอให้ไปพบกับภรรยา ที่จะแต่งงานด้วยในอนาคต ผมรีบปฏิเสธเสียงแข็ง นี่มันยุคสมัยไหนแล้ว ยังมีคนทำตามวัฒนธรรมคลุมถุงชนอีกเหรอ อ่า ประมาณนี้นะครับ โอเค หลังจากที่พ่อแม่ตายไป ผมจึงไปเยี่ยมครอบครัวที่พ่อแม่มั่นหมายให้ตามประเพณีของพวกท่าน แต่แล้วผมต้องเสียใจ เสียใจที่ไม่มาให้เร็วกว่านี้ และรู้จักเธอให้เร็วกว่านี้ ความรักของเราไม่เกี่ยวอะไรกับพรหมลิขิตของพ่อแม่ มันเป็นแค่รักแรกพบ เผลอแป๊บเดียวเราก็อยู่ด้วยกันมาแล้วห้าปี แล้ววันนี้เป็นวันที่ความรักของเราเริ่มผลิบานเต็มที่ ปวดหัวจริง ช่วงนี้ฉันมักมึนหัวบ่อยๆ ตั้งเป็นเพราะเหล้าของพวกเพื่อนๆแน่เลย หายใจเข้าลึกๆ ต้องทำไม่ให้ขายหน้าในวันที่รับเจ้าสาวเด็ดขาด แตะไปที่ประตูครับผม โอ้โห เสียง แปลกจัง เมื่อกี้เสียงโคมเต็มเลย ตอนนี้คนหายไปไหนหมดแล้วนะ อำกันเล่นปะเนี่ย พวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ในบ้านเพื่อแกล้งเราหรือเปล่านะ แต่ครับ เชือกผูกตายไว้อีกต่างหาก ต้องเป็นความคิดของโมชีแน่ คงต้องหาอะไรสักอย่างที่สามารถตัดเชือกได้ มันอยู่ไหนนะ นั่นน่ะสิ มันอยู่ไหนอะ คลิกไปที่คำแนะนำครับผม ดูคำแนะนำฮะ โมจิ อะไรนะ ชอบซ่อนสิ่งของในภาชนะ ดังนั้น สิ่งของจึงมักจะถูกวางไว้ในตะกร้าไม้ไผ่ที่อยู่อีกด้านหนึ่งของลานบ้าน ไปครับ ไปที่ตะกร้าไม้ไผ่ จิ้มตามลูกศรก่อน อ่ะเราก็ได้กรรไกรมาครับผม ไว้สำหรับตัดเชือกฮะ อ่ะตัด ตัดเชือกเงียบเงียบอ่าฮะเชือกขาดเลยฮะอุ้ย นี่ไงโอ้โหเจ้าสาวสวยอยู่นะ โมชี ในที่สุด เราก็ได้เราก็ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะผมรู้สึกเหมือนฝันไปเลยอ่ะ อ่า เจ้าสาวสุดสวย เชิญบ่าวสาวเข้าพิธีพิธีกรเป็นคนพูดนะครับผม เข้าพิธีฮะ หนึ่งคำนับฟ้าดิน อ่ะก้ม สองคำนับพ่อแม่ ก้มอ่ะฮะเอ้ยเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมแค่แป๊บเดียว ฉากก็เปลี่ยนไปแล้ว เออมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเป็นอย่างนี้เนอะ สามคำนับกันละกัน เจ้าสาวเอ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ โมชี โมชีคุณอยู่ที่ไหน นั่นนะสิ แขกก็ไม่อยู่แล้ว มือถือ ทำไมไม่มีสัญญาณเลยล่ะ หลิงจือฟู่บีบแขนตัวเองอย่างแรง เออ เจ็บขนาด เจ็บจัง ไม่ใช่ภาพลวงตา อำกันเล่นกันเหรอ หรือว่า อะไรกันวะ ไม่มีละไม่มีเวลาสนใจเรื่องพวกนี้แล้ว ต้องหาโมชิให้เจอก่อน เอาละจิ้มไปที่รูปครับผม พ่อแม่ของโมชิเสียชีวิตจากอาการป่วยเมื่อปีที่แล้ว ทำไมตอนไหว้ฟ้าดินถึงเห็นพวกท่านนะ หรือพ่อเมาค้างก็เลยเห็นภาพหลอน นั่นนะสิ ทำอะไรได้เนี่ย อ่าฮะมีแต่ฝุ่นครับผม คือทำอะไรไม่ได้ฮะ ในนี้มีอะไรจิ้มได้ตุ๊กตาพิธีกรก็เป็นกระดาษนะครับผม อะไรอะ แบงก์กงเต็กครับ กล่อง เราต้องหาอะไรที่เป็นผีเสื้อมาเปิดกล่องฮะ อ้าวได้เทียนครับผมเทียนที่ยังไม่ได้จุดนะ โอเคเทียนที่ยังไม่ได้จุดก็ไม่ได้จุด หือ อะไรอะ อาหารบนโต๊ะนี่ เป็นกระดาษหมดเลย นี่มัน เรื่องอะไรกันแน่เนี่ย เออดูดูสิ แล้วก็เป็นตัวเลขครับ หนึ่งถึงสิบสองฮะกับตัวหนังสือภาษาจีนนะครับอะไรสักอย่างหนึ่งอะตกกระแตงตรงแตง โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาไขฮะ เผื่อมีอะไรสักอย่าง อันนี้ไม่มีอะไรละ เฮ้ย เฮ้ย จิ้มมั่วได้เฉย เฮ้ย อะไรอะ อะไรตกอยู่บนพื้น ไม้ขีด ไม้ขีดต้องใช้จุดเทียน ไม้ขีดต้องใช้จุดเทียน รูปไม่มีอะไร กล่อง โอ้โห ตัวเลขมาเลย อะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องไปหาครับ คำตอบต้องอยู่แถวนี้แหละ อ้าว ไพ่นกกระจอกพวกนี้ เหมือนจะจงใจไว้ เหมือนจะจงใจวางไว้ที่นี่นะ ฮะ ยังไงอ่านผิดอ่านถูกต้องขอประทานโทษด้วยนะครับผม โอเค จิ้มจิ้มจิ้ม เฮ้ย โอ้โห มาแบบนี้อีกแล้ว โอ้โห เอายังไงวะเนี่ย เอาไปต่อก่อน โอเค นี่กลับมาเหมือนเดิมอะไปต่อ เฮ้ย คนกระดาษอีกแล้วอะหนิงจิวฟู่ลองเอาคนกระดาษออก แปลกเกินไปแล้ว ทำไมคนกระดาษถึงหนักกว่าหินล่ะ ออกแรงขนาดนี้แล้วยังไม่ขยับเลย เหมือนเด็กกระดาษจะขออั่งเปาอะไม่มีหรอก ไม่มีตังค์ตอนนี้กูจน แป้งกาวครับ มักใช้ติดกระดาษ ฝั่งนี้ล่ะ ลิ้นชักล็อกไว้ต้องเอาอะไรมาเปิด เทียนในโคม ไฟยังไม่ได้จุด เอาเทียนไปสิ เฮ้ย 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 เอาจุดสิ เอาจุด จุดสิ เอาจุด จุด จุด เดี๋ยวนะ เทียนเป็นรูปแบบนี้ เออ นี่ไง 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 นี่ไงเนี่ยอ่าไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจดนะครับผม ว่ามันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นตัวหนังสือแบบนี้ เพราะว่าผมไม่เป็นภาษาจีนเลยนะครับผม บอกเลยว่า อะไรวะเนี่ย แล้วก็แบบนี้นะครับผม ปึ๊บ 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 แล้วก็มีขีดด้านล่างฮะ อันที่สามนะครับ เป็นเหมืองสระอานะฮะ มีขีดตรงกลางนะครับ อันที่สี่ อันที่หนึ่งฝั่งขวานะครับ เป็นแบบนี้ ก็ขีดตรงกลาง อ่ะ อันนี้ก็เป็นขยึกขยือนะฮะ หลายขั้นตอนเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีสี่เหลี่ยมๆนะฮะ แล้วก็มีหนวดแง้งๆออกมานะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมหมดเลย อันเบลอเลยนะฮะ ผ่ากลางมามีขีดตรงกลางนะครับ โอเค ประมาณนี้แหละ เราไม่ซีเรียสนะครับ แล้วเราก็ ตรงนี้เป็นตัวเลขนะฮะ มีสมุดตัวเลข สมุดตัวเลข อันแรกนะครับ อัน อันแรกฝั่งซ้ายมือนะฮะ เป็นตัวหนังสือแบบนี้ น่าจะเป็นเลขห้านะครับผม ผมเดานะ เป็นเลขห้าก่อน ไอตัวนี้ เป็นแบบนี้ไหม โอเค ผมว่าเป็นเลขสองนะครับ อันที่สาม อันที่สาม เฮ้ย ไม่คล้ายกันว่ะ ผมว่าเป็นเลขเจ็ดฮะ เดาว่าเป็นเลขเจ็ด อันที่สี่นะครับ เหมือนเลขหนึ่งที่สุดฮะ อันที่ห้า มันจะมีหนวดแง่งๆสองอันเป็นเลขสามครับผม อันสุดท้ายสี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆเป็นเลขเก้านะครับ หกสองเจ็ดหนึ่งสามเก้าฮะ ไปลองดูกัน มา เอาเอาเอาผิดผิดผิดโทษที โทษที เฮ้ย อันแรกก็จะเป็นเลขห้านะครับ โทษทีฮะ เมื่อกี้พูดผิด ห้าสองเจ็ดนะครับผม แล้วก็หนึ่งครับ สามนะครับ เก้าครับ อ้าว ได้อีหยังวะ ซองอั่งเปาฮะ เออ รู้แล้วก็หยิบไม่ได้เหรอ อ้าว หยิบไม่เห็นได้เลย เสื้อผ้าคนตายมาไว้ในกระเป๋าเดินทาง ซองอั่งเปาว่างเปล่า คือหยิบอะไรไม่ได้นะครับตอนนี้ โอเค หยิบไม่ได้ อ๋อ อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย มันเป็นรูปเหมือนไพ่นกกระจอกเลยว่ะ มีสามอันพอดีที่เปิดไว้ อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็นสามนี่ใส่ไปก่อนนะฮะ เดาเดาก่อน แล้วตรงนี้เป็นตัวหนังสือภาษาจีน อ้าว เฮ้ย อะโลอะเตะโตเต กุญแจ ในกล่องไพ่นกกระจอก เอาไปทำอะไรกุญแจ กุญแจเปิดตรงนี้หรือเปล่า ที่เปิดไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว กุญแจ ตรงนี้หรือเปล่า แล้วกาวนี้ไว้ทำอะไร โอ้โห โอเคครับ เราต้องมาต่อแบงก์กงเต็กอะไรเนี่ยฮะ ขยายเอาก่อน ใช่เปล่า ใช่เปล่าอ่าใช่ครับผม ได้แบงค์มาแล้ว เราก็กลับไปที่ นี่ ใส่อั่งเปาฮะ เยี่ยม อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ซองอั่งเปามาแล้วครับ ไอเด็กนี่ต้องการซองอั่งเปาเอาไป เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย ฮะ หายไปแล้ว เป็นไปได้ยังไง หรือว่าจะเป็น เป็น เป็นอะไรล่ะ เป็นผีหรือคน ฉันก็ไม่กลัวทั้งนั้นแหละ เอาโมชิขึ้นมานะ เออ ใช่ คนรักเมีย ประตูล็อกเปิดได้ไหม เอ้ย เอ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ โมชิ โมชิ คุณจะไปไหนอะ เฮ้ย โมชิรอก่อน กำไล <laughs> แม่งเว้นวรรคทำไมวะ กำไล เจ้าสาวชุดขาว โมชิบอกว่าให้เอากำไลฮะ กำไลหมายถึง สัญลักษณ์แห่งความรักของเรา งั้นเหรอ มันยังอยู่ในกล่องบนโต๊ะห้องโถง คุณจะให้ผมไปเอามาเหรอ กำไล โอเค โมชิ โมชิบอกเอากำ แล้วก็ไล เอ้ย โมชิ ใช่คุณหรือเปล่าโมชิ ไม่มีการตอบสนองใดๆครับ โมชิเงียบกริบเลยฮะ แปลกจัง ทั้งๆที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ทำไมถึงจับผ้าคลุมไม่ได้ล่ะ เหมือนมันอยู่ไกลเกินกว่าที่คิดเลยอ่ะ อ้าว ได้กุญแจครับผม เปิดไว้นี่แหละ กุญแจ ได้กรรไกรครับ กรรไกรมาทำอะไร ตัดริบบิ้นเหรอ แปลกจัง อ๋อ นี่อ่านไปแล้วฮะ แปลกจังเนี่ย แปลกจังเลย งงจังเลย อะไรอ่ะ เอื้อมไม่ถึง หรือว่าเราต้องหาอะไรมาเขี่ยวะ หาอะไรมาเขี่ยวะ ฮะ อะไรเนี่ย อ้าว <laughs> ผ้าแดง ผ้าเช็ดสี ผ้าสีแดงนะฮะ เมื่อกี้ไฟปลอมแล้วครับผม งงเลย มา เมื่อกี้รูปถ่ายนี้ มีหน้าตาแบบนี้เหรอ อ่า เออ ได้เลยสิ อ้าว เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ คนในรูปล่ะ อ้าว หายครับผม หายทั้งสองรูป แต่ว่ามันมีตัวหนังสือแปลกๆฮะ เดี๋ยวผมจดไปก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่จะงอแบบนี้ แล้วก็มีสองขีด ตัวนี้จะเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็มีตรงนี้ เออ อ่า รูปนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ สองขีด แล้วก็มีไอ้นี่ ไอ้นี่ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูมันจะมีกล่องหนึ่งที่ยังเปิด เปิดไม่ได้ นี่ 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 ใช่เลย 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 อันแรกอันนี้นะครับผม อันที่สองฮะ อ่ะ อันนี้ครับผม อันที่สาม อันนี้ อันที่สี่ครับ ไม่ใช่ อ่าฮะ ได้แล้วครับ อ้าว ได้ไม้มาแล้ว เย้เย้ เฮ้ย คนกระดาษสองคนนี้คือ คุณลุงคุณป้า ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าพ่อแม่แล้ว ท่านทั้งสองเป็นห่วงโมจิเหรอ ผมจะหาตัวเธอให้เจอ จะไม่ให้เธอเป็นอะไรเด็ดขาด เย้ ลุง มาดีๆก็ได้มั้ง แน่ ตอนนี้ผมเจอตั้งนานแล้วฮะ แต่เอาไม่ได้ครับผม เครื่องประดับผีเสื้อครับ ผมเจออีกอันนึงอยู่ตรงนี้ เครื่องประดับอยู่ที่ลูกโป่ง ต้องหาอะไรมาจิ้มลูกโป่ง เฮ้ย เย้ย อ้าว ได้ธนูครับ เอาธนูมายิงลูกโป่ง ป้อง นี่ โอเค กลับมาตรงนี้ ใส่ไป อ้าว ได้กำไรมาแล้ว กำไรหยกของที่ระลึกของพ่อแม่ที่มอบให้หมอฉี่เป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ตามความปรารถนาสุดท้ายของตน กำไรนี้เป็นสมบัติของพ่อแม่ผม ตอนเธอยังมีชีวิตอยู่ มักจะบอกกับผมว่ากำไรนี้เป็นของขวัญที่ผมมอบให้กับเจ้าสาวในวันแต่งงาน แม่บอกอีกว่ากำไรนี้จะปัดเป่าวิญญาณร้ายและปกป้องเราจากความโชคร้าย ทุกครั้งที่เห็นกำไลนี้ โมชีจะพูดติดตลกเสมอ เธอบอกว่า แม่ในอนาคตของเธอได้เตรียมกุญแจมือไว้ให้ตั้งแต่ที่เธอยังไม่เกิดแล้ว อะไรวะ เพื่อล็อกตัวเองให้อยู่ในตระกูลนี้ตลอดชีวิต ทำไมต้องให้เราไปหยิบกำไล ตอนนี้ด้วยนะ รีบไปถามเธอเลยดีกว่า โอเค ไม่รู้สิ ทำไมต้องให้หยิบกำไล ประตูเปิดแล้ว โมโมชีน่าจะรอเราอยู่ข้างใน ไปสิ ตามไป โมชี อยู่นี่เองเหรอ ผมเป็นห่วงคุณแทบแย่เลยอะ ฮะ ทำไมโมชีเตรียมเปลี่ยนเป็นชุดขาวล่ะ แต่ก็ยังสวยอยู่นะ อย่าเข้าไป อ้าว โมชี ทำไมมีสองคนล่ะ คนนั้นไม่ใช่ฉัน อย่าเข้าใกล้เธอนะ เฮ้ย หายไปแล้ว อ้าว เธออยู่ด้านหลังคุณ โมชีระวังนะ ฮะ เฮ้ย อ้าย จือฟู่ช่วยฉันด้วย ไปที่หมู่บ้านจางหลิง โมชี โมชี บทที่หนึ่งไหว้ฟ้าดินครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ยังไง part แรก ผมก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงผม Jugggaduey ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ part ที่สองครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย